บรรยากาศครับการชั่งน้ำหนัก มวยไทยนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับศึกเพชรวิทยาครับ คู่เอกเป็น เฮอร์คิวลิสครับเฮอร์คิวลิสเจอกับ อี ที
ได้
แหลงใต้ได้นะ เคยชกกับคู่ชกไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยแปด
เมื่อกี้มาแผนพอดีเลยเหรอ
โอ้ย
เกินนิด
เกินนิดนึง
นิดนึง ไม่ต้องไม่ต้องลดนะเด็กกึบกับกึบกับก็ผ่านสบาย เราไปมวยไง
ไม่ขอ
มวยเข่าแล้วมีหมัดมีอะไรเสริมไหม
น่าจะมีแข้ง
นี่ชกราชดำเนินกี่ครั้งแล้วเนี่ย สองครั้งนะ ความตื่นเต้นไม่น่าจะมีนะนะ ชกช่วงโควิดหรือว่าช่วงหลังโควิด หลังโควิดก็วันนี้น่าจะมีแฟนหมัดมวยพอสมควรเป็นร้อยนะวันนี้นะ ความเจียวจ้าวน่าจะมีของเราปล่อยๆเท่าไหร่อ่ะ
ต่อยอยู่ประมาณห้า
อืมสองฟอร์มสุดท้ายเป็นไงผลงาน ชนะหมดเลย คู่ต่อสู้นี่เป็นมวยยังไง ศึกษาป่ะ เห็นคลิปก็เป็นไง
แล้วเขาแบบต่อยหมัดแล้วก็แทงครับ
อ๋อเราก็วางแผนไปแล้วนะ วันนี้ลูกพี่ไม่ป่ะ
มาเล็กเล็กสุด
มา ที่มุมนี่มีอัดชงอัดฉีดไหมวันนี้ น่าจะมีนะ อายุเท่าไหร่ปีนี้
สิบห้า
ชกมวยมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ประมาณสี่สิบ
โอ้ยน้อยนะสี่สิบเนี่ยก็ไม่เยอะ แต่ว่าพอดีพอดี เป็นคนจังหวัด
สงขลาครับ
สงขลามีอาวุธอะไรพิเศษบ้างเด็ดผมว่าหมัดศอก เข่านะ เข่าวันนี้มันทำงานนะ เอา ฝากพี่น้องที่อ่าที่บ้านหน่อย
เออไฟต์นี้เต็มที่ครับฝากให้กำลังใจเพชรสองขวัญนะครับ
เอาแรงตายทีดิ
เออให้กำลังใจเพชรสองขวัญนะครับไฟต์นี้เต็มที่ครับ
โอเค เอาชกโชว์หน่อย ชกโชว์หน่อย ชกโชว์หน่อย นี่อ่านี่ เอาอย่างนี้กันเลยโอเคเข้ามาสวัสดีครับผม
ต้องขวัญเรา ปล่อยเท่าไหร่ครับ
ไปห้าสาม
ห้าสิบสาม ค่าตัวไฟต์ที่แล้วเท่าไหร่
ประมาณเก้าพันครับ
เก้าพันนะแล้ว ซ้อมอยู่ที่
ภูเก็ตไฟท์คลับ
ภูเก็ตไฟท์คลับเลยโอเค แสงตะวัน แสงตะวัน หายไปนานเหมือนกันนะ หายไปทำอะไรมา เป็นทหาร อยู่ที่กรมไหนเนี่ย ลพบุรี ไปเป็นกี่เดือนกี่ปี สองปี แล้วร่างกายเป็นไงเนี่ย ไฟแรกเลย
ไฟนั้นต่อยต่อยก่อนโควิดนี่เราต่อยไว้ใครจำได้ไหม
ต่อยที่บ้านนอกครับเสือบิน
อ๋อเสือบินต่อยที่บ้านนอกอันนั้นน้ำหนักไงปล่อยๆหรือว่า
สี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโลก็คือสบายๆแบบนี้แล้วเป็นไงวันนั้น
ก็ชนะ
อ๋อชนะแล้วก็หยุดยาวเลยมาขึ้นเวทีวันนี้
ครับ
อืม สบายสบายเลยไหมวันนี้ลดเยอะเลย ลดเยอะไหม
ธรรมดานะรถธรรมดา
ลดเท่าไหร่วันนี้ลดเท่าไหร่ ก็คือสบายสบายอยู่แล้ว ใช่ไหม
หรือเปล่า
ครับ งับ
นี้มวยเข่าทั้งคู่ครับ เฮอร์คิวลิสสูงหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน คู่ชกของเขาครับ อี ที สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับห่างกัน ห่างกันราวๆ <laughs> จักอย่างบุญห่างกันราวๆสามเซน ก็ คู่เอกใครลดเยอะกว่ากันนะครับลดเยอะกว่ากันประมาณจุดแปดนี่ผมว่าไม่ไม่ถือว่าเยอะนะครับ เฮอร์คิวลิสลด หนึ่งจุดแปด อี ที ลดประมาณหนึ่ง หนึ่งปอนด์ไม่เกิน แล้วก็ยังไม่ผ่านนะวันนี้เพิ่งผ่านไป แปดแสนทำผมเจ็บ
แปดแปดแสนแพ้นะเมื่อคืน
ชนะน็อก
เออ
เออ ชนะน็อกยกสาม
เนี่ย
ไตเทพเปิดนาให้ให้ฟันเลย
เนี่ย
เออแจกสองแผล
เออบอกมันเป็นก้อนเองเดี๋ยววันยังว่าอยู่อ๋อมันเด็กหน่อยเนาะ
มันสดขึ้นมาได้เขาชนะเขาชนะน็อก
ไม่ไม่สู้ผมได้นะผมวิ่ง ผมบอกนักมวยมันอายุเท่าไหร่กูสี่จะห้าสิบแล้ว
อี ที บอกเจอได้นะครับแต่ต้องประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ
เจอใครนะ
ก็มาใส่สุดเลย
ไม่มีปัญหานะ
วันนี้ก็น่าจะไม่มีนักมวยเหมือนเมื่อวานนะครับ
เดี๋ยวเจอเจอเทพบุตร ครั้งหน้า
เออถ้าเจอทีนั่นมันที่มูลเลย
เดี๋ยวได้ต่อยกันอยู่
เพราะ
เพราะไอ้ทีมันเดิน
แล้ว
เทพบุตรไม่เทพบุตรเขาชนะไงไฟ
เดินบูเดินชน
เออมันชนะเดี๋ยวได้
ล่าสุดนะอ่า
มันชนะแต่คนชนะเข้าทางเทพบุตร
ต่อยกันไฟหน้านี่แหละ
โอ้
เลย
ก็ไปทำให้มันเหนื่อยไม่ได้ ก็ต่อยทำไม
เทพบุตรต้องเจออีทีต้องเจอไอ้เสือคิม
เออ พวกมวยเออใช่
เออต้องเจอแบบเสือคิม
ไม่มวยแพ้ชนะให้ถึงตัว
ทำไมทำไมไม่อยากต่อยกับซูเปอร์เล็กนะครับ
อายเขา
แล้วซ้อม
ใช่ใช่
ไปซ้อมอยู่แสงมรกตด้วยนะ
ก็เหตุผลหนึ่งก็ถ้าต่อยก็สู้เขาไม่ได้เราจะก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะเพื่อนรู้จักกัน
อืม
สนิทกันด้วยนะ
รู้จักกันเป็นงานส่วนตัว
ก็สนิทกันก็แข่งกีฬาอะไรด้วยกันครับแข่งมวย
นี่มวยเหรอมวยอะไร
อืม
เพื่อน
ซ้อม
ก็ต่อยกันต่อยก็สู้เขาไม่ได้นะครับ
ซ้อมด้วย ซ้อมให้มรกตตรวจสอบจากหูนี่ ตรวจสอบมวยนี่
แล้วต่อยนะอายเขาได้